สวัสดีครับนะครับพบกับผมนะฮะ K Art Family นะฮะ อ่าพบกันอีกแล้วเนาะนะครับสวัสดีทั้งหมด สี่พัน เอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับที่ อ่าเข้ามาเป็นสมาชิกของช่อง K Art Family เนาะนะครับอ่าวันนี้เรามาวาดรูปเนซึโกะนะครับ อ่าเดี๋ยวผม ระหว่างที่ จะไปเรื่องอื่นผมก็ อ่าพูดถึงเรื่องการร่างภาพที่หนึ่งการร่างภาพวันนี้ผม ใช้ดินสอสีแดงเนาะแล้วก็แบบคือผมร่างร่างภาพ แบบนี้มันเป็นจากตัว figure ที่เป็นโมเดลเนาะ นะครับ คือผมหาแบบที่มันเป็น อ่าเป็นตัวการ์ตูนที่เขาวาดเป็นเนซึโกะไม่ได้นะครับหรือถ้าได้มามันเป็นมันเป็นภาพแบบจากจากวิดีโออ่ะจากอ่าจากหนัง จากวิดีโอจากหนังแล้วมันผมไม่ค่อย เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับก็เลยไปหาตัวที่เป็นโมเดลมานะครับ เออมันก็ได้เป็นเป็นโมเดลตัวนี้เป็นโมเดลภาพนี้ออกมานะครับอ่าอันนี้การร่างภาพก็ใช้เป็นสีไม้สีแดงเนาะ นะครับร่างภาพกันก่อน นะครับ อ่า intro มาแล้ว นะครับ
เค อาร์ตแฟมิลี่ครับ
อ่าก็จากผลโหวตเนาะจากผลโหวตที่โหวตกันเข้ามานะครับก็มี เนซึโกะ Power Pat ซาบิโตะแล้วก็อิซุยนะครับรู้สึกว่าเนซึโกะเนี่ยจะมาอันดับหนึ่งนะผมก็เลยวาดเนซึโกะให้ก่อนนะครับต่อไปก็คงรูปต่อไปผมจะวาด Power Pat เนาะเป็นภาพเหมือนสีไม้นะนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกันใครอยาก คลั่งไคล้ Power Pat ก็มาดูได้เนาะนะฮะ โอเคนะครับทีนี้ก็ การร่างภาพนี่มัน ก็ผมจะร่างภาพปกติผมก็จะร่างเป็นตัว figure ที่เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรล่ะตัวหัวไม้ขีดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ ใช้ ดินสอค่อยๆร่างตามฟอร์มมันขึ้นมาตามปกติครับเหมือนคนอื่นๆเขาร่างกันทั่วไปแหละ นะครับแต่เราใช้ดินสอสีแดงเพราะเราไม่อยากให้มัน เลอะเนาะถ้าไปดินสอดินสอพวกดินสอ สอง บี เอช บี อะไรนะผมว่ามัน มันมาเอามาสีน้ำมันสีไม้เนี่ยเวลาระบายทับมาว่ามันค่อนข้างจะสกปรกขนาดสีตัวมันเองอะสีดำอะ เราระบายทับเอาสีอื่นมาระบายทับยังดูสกปรกเลย นะครับอืม อ่านะครับเดี๋ยวร่างให้เสร็จก่อนนะครับวิธีการร่างภาพก็ ผมไม่ได้สอนร่างภาพที่มันเป็น figure แบบนี้เนาะ แต่ว่ารูปอื่นที่ที่ที่เคยวาดมามันก็จะเป็นแบบ ไอ้นี่แหละมันก็มีวิธีการให้เห็นอยู่นะครับเออมันก็มีการวิธีก็พยายามดูดูแล้วก็จำเอาแล้วกัน นะฮะผมมันก็เหมือนกันร่างภาพทั่วๆไปแหละนะครับ อ่าตอนนี้ผมจะใช้ ปากกาเมจิกนะฮะไม่ใช่เมจิกเนี่ยปากกาตัดเส้นนะครับก็ตัดเป็นรูปทรงที่คัดฟอร์มที่มันชัดๆออกมาก่อน นะฮะมันจะเวลาเราลงสีมันจะได้ ไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่นะครับผมจะลงเฉพาะจุดที่ที่มันค่อนข้างจะเป็นแนวตัดเส้นสีดำนะฮะ ตรงที่เป็นแนวตัดสีอื่นผมจะผมจะไม่ ไม่ตัดเนาะ นะครับไม่ไปตัดเส้นมันนะครับอันนี้ นะครับถามว่าทำไมไม่ตัดตรงนั้นเพราะว่า บางที ไประบายมันเป็นสีสีค่อนข้างอ่อนนะครับที่มันไล่ไล่แสงไล่เงาอ่ะเราไปตัดเส้นทับแล้วมันผมกลัวมันจะ เออ ไอตัวปากกาเนี่ยมันมันไปตัดเส้นแล้วมัน เกิดความขัด แย้งกันขึ้นมาผมก็เลยไม่ไปตัดบางจุดนะนะฮะ อ่าโอเคนะครับ อ่าร่างไปนะครับ จริงๆตอนร่างภาพผมลืมร่างไอ้ด้านขวาตรงกระโปรง <laughs> นะครับเออ ลืมนะฮะ พอร่างตัวนี้เสร็จแล้วผมก็ตัดไปเลย <laughs> นะครับลืมร่าง นะครับแต่ตอนหลังผมก็ร่างเข้ามาเหมือนเดิมนะครับทีนี้ก็จะ ระบายสีตรงส่วนของหน้าตาของเนซึโกะนะครับก็ใช้สีสีเนื้อทั่วๆไปนี่แหละนะครับสีเนื้อ ลงไปก่อนเลยนะฮะ ผมจะร่างตรงดวงตาไว้เป็นขอบดำๆนิดหนึ่งใช้สีไม้นะครับตัวสีไม้สีดำ ขีดเป็นคิ้วเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะตรงขนตาไว้นิดหน่อยนะครับผมจะใช้สีเอ่อภาพนี้ผมใช้สีขาวเกลี่ย นะครับเพราะว่าเออรู้สึกว่าการระบายไม่ค่อยเนียนเลยนะครับผมก็เลยต้องใช้สีขาวช่วยเกลี่ยนะครับ ดวงตาของเนซึโกะเนี่ยเขาจะเป็นสีออกม่วงๆเนาะ นะครับคือคือภาพมันค่อนข้างเล็กครับถ้าถ้าจะเอาเอาแบบเนียบๆมันก็ต้องเหลาดินสอมันค่อนข้างจะแบบ ไอ้นี่หน่อยแหลมๆหน่อยนะครับพยายามจะเหลาดินสอมันแหลมๆนะครับแต่บางทีมันก็ไม่ค่อยแหลม นะฮะ อืมเวลาระบายมันก็เลยเป็นเกิดเป็น texture ที่มันไม่ค่อยไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับก็เลยต้องใช้ใช้แบบดินสอ สีขาวนะครับ มาเกลี่ยเกลี่ยมันหน่อยนะครับจะเห็นว่าผมใช้ดินสอสีขาวเกลี่ยบ่อยมาก นะครับอันนี้ก็ทำท่อนไม้ท่อนไม้ไผ่ที่ เนซึโกะ กัดไว้นะฮะเออนะครับที่ป้องกันไม่ให้เนซึโกะไปกัดคนเนาะนะครับใช้สีสีขาวเกลี่ยเห็นไหมฮะ อืมเพราะว่า มันไม่ค่อยจะแบบเขาเรียกอะไรล่ะ มันไม่เนียนอ่ะ <laughs> เออนะก็เลยต้องใช้เทคนิคช่วยนิดหน่อย นะฮะ อืมครับอันนี้ก็แต่งใบหน้าให้มันเสร็จเรียบร้อย ใส่สีชมพูสีออกเหลืองๆส้มๆไปนิดนึงครับนิดๆหน่อยๆนะฮะ ใช้เป็นลักษณะการแตะๆเอาก็พอ นะครับอืมนะครับแต่ถ้าเป็นรูปใหญ่เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้มันเนียบได้นะครับแต่นี้เป็นรูปเล็กแล้วก็ อาศัยลักษณะอืมเขาเรียกอะไรล่ะ เขาเรียก เออ เป็นการ หลอกๆนิดหน่อยนะครับจริงๆก็ไม่อยากให้ทำตามหรอกนะครับเพราะว่ามัน มันแบบ <laughs> มันดูโกงๆไงก็ไม่รู้นะฮะผมนี่จะชอบเอ่อการวาดรูปของผมมันจะโกงเยอะ นะครับ <laughs> โกง โกงแต่ไม่ได้หลอกคนดูนะคือโกงตัวเอง <laughs> มันเหมือนแบบคนขี้เกียจแหละบอกตรงนะครับอ่านะครับที่ก็มามาระบายสีพวกชุดกิโมโนนะครับมันก็ไม่ค่อยยากครับเพราะว่า เอ่อลักษณะชุดกิโมโนนี้มันเป็น ผ้าคลุมสีชมพูง่ายๆแล้วอาจมีลายนิดหน่อยนะครับ อ่า ระบายสีชมพูไปนะครับ nezuko เขาใส่ชุดสีชมพูเหมือนเหมือนซากุระเนาะเหมือนอะไรอะไรชุดซากุระ นะครับเขาเลยใช้สีชมพูแทนแทนชุดที่ nezuko ใส่ นะครับซึ่งซึ่งเขาเลือก ชุดนี้มาได้แบบโอเคมากเลยนะครับก็ระบายให้ทั่วนะครับ ตรงตรงเออเขาเรียกอะไรนะ ตรงกระโปรงด้านล่างอ่ะมันจะมีเขาเรียกอะไรล่ะมีแสงเงาแสงนิดนึงนะครับผมก็จะเว้นแสงไว้นะครับ รู้สึกมันจะ ใส่เพื่อทำให้มันอุ่นนะนะครับมันก็เลยเราก็ต้องระบายให้มีความรู้สึกว่าใส่แล้วมันดูหนานะครับไอ้ตรงที่เป็นเขาเรียกอะไรล่ะชายกระโปรงอ่ะนั่นแหละครับนะที่ผมระบายเมื่อกี้นะมันดูทำให้รู้สึกว่า เวลาห่มแล้วมันอุ่นนะฮะอืม อ่าแล้วก็มาเก็บรายละเอียดผ้ายับนิดๆหน่อยๆครับอันนี้คือ อ่าใส่แสงเงานะครับด้วยสีม่วงนะครับ อ่าแบบนั้นนะฮะ ผมไม่ค่อยสบาย <laughs> อยู่ดึกแล้วมันเสียงจะแหบๆนะครับออกจมูกนิดหน่อย นะครับ อ่าก็ระบายให้ทั่วครับทีนี้ก็มาแต่งตกแต่งลายนะครับอ่าลายมันก็ทำไม่ยากครับก็ใช้ปากกาสีม่วงนะครับทำเป็นลาย ขึ้นมาก่อนนะฮะ หลังจากนั้นผมใช้ปากกาสีขาวนะครับทำให้มันเกิดไฮไลท์นิดๆหน่อยๆครับ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็ใช้สีชมพูมา มาเติมให้มันแน่นๆนะครับสีให้มันแน่นๆเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าใช้สีฟ้า ใส่ให้มันเป็นดูบรรยากาศนิดนึงนะครับ ทีนี้ผมจะระบายสีผมและนะครับ สีผมนี่เอ่อตรงปลายผมก็จะเป็นสีส้มๆเนาะ ก็ระบายสีส้มไปก่อนนะครับ อืม ระบายสีส้มตรงปลายไปก่อนใช้สีเทาสีดำนะครับ อ่าระบาย ระบายสีเทาลงไปก่อนนะครับแล้วค่อยใช้สีดำตบ ไปต่อดีกว่านะครับ อ่า ทีนี้ก็ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็มาเก็บตรงชุดนะฮะ เออ คลิปตรงผมมันหายไปไหนวะ <laughs> ต้องขอโทษทีด้วยนะ ก็ยังว่าทำไมคลิปมันสั้นนะ เออ นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ผมว่ามันทุกคนก็น่าจะระบายได้เลย จริงๆมันมันปล่อยไปเลี้ยวมาแล้วก็ใช้สีดำนะครับ เข้าไปเข้าไปแย่ๆตรงไอ้ตรงที่มันมีอ่า เส้นผมที่เป็นสีดำกับสีขาว หรือผมลืมอัดคลิปตรงนี้วะ น่าจะใช่แหละ ต้องขอโทษทีด้วยเนาะนะครับเนี่ยเก็บผ้าคลุมแล้วเนี่ยฮะ <laughs> เออจริงคลิปมันต้องยาวสักประมาณเราสิบห้านาทีอ่ะอันนี้ <laughs> นะครับ เก็บผ้าคลุมแล้วนะครับ ผ้าคลุมผมจะระบายให้มันอมชมพูชมพูหน่อยนะครับ เหมือนมันสะท้อนจากสีกระโปรงนะครับ ออกมานะครับ ให้มันมีความเป็น เขาเรียกอะไร ถึงเป็นดำได้ แต่ไม่ไม่ดำดิบนะครับ ดิบ ดำดิบก็คือสีดำแบบไม่มีอะไรผสมนะ ไม่มีอะไรผสมเข้าไปเลย แต่นี่ผมผสมแบบ สีชมพูเข้าไปนิดนึง นะครับ สีชมพู อ่า สีแดงนิดเข้าไปนิดนึง ให้มันดูแบบเออเนี่ยนะครับ มี มีแบบ สีบรรยากาศของมันนิดหน่อย อ่า นะครับ ในกระแสสีชมพูตบเข้าไปอีกนิดนึงครับ ให้มันดูแบบเหมือน อ่า ภาพมันดูมันๆนิดหน่อย แต่มัน แต่มันไม่ได้ครับ เพราะ เพราะว่า เออ รู้สึกว่าระบายแบบระบายมามันเกิดเป็น texture เนาะ นะครับ เกิดเป็น texture จากตัวของอันนี้เองนะครับ อืม เป็นไรเนี่ย ระบายหยุดๆตอนนี้ <laughs> ตลกมากเลยคลิปนี้นะครับ คลิปสอนคลิปนี้นะครับ <laughs> อ่า นะครับ แล้วก็ระบายใช้กระโปรง อ่า ผมหยุดอีกแล้ว <laughs> แปลกดีสงสัยผมต้อง มันต้องมีอะไร ระหว่างที่ระบายสีแน่นอนเลย อ่า นะครับ ก็ระบายเข้าไป นะครับ ระบายให้เต็มฮะ เอ่อ ใช้สีเทา ช่วยนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็สีชมพูมาทำให้มันดูมันแบบเหมือนมีแสงนะครับ เออ นะครับ น่าเก็บเสร็จแล้วนะครับ มันก็ดูมีแสงนะครับ ไอ้รูปนี้ทั้งหมดนี้ชอบ ชอบสองจุดนะนะครับ ชอบตรงผมนะฮะ กับ กับรองเท้านะฮะ อ่า นะครับ ก็เอาสีดำเก็บให้มันดูมีมิตินะครับ เอ่อ มีความลึกมีความอะไร จุดที่ดำสุดก็คือลึกนั่นแหละฮะ เออ คือวาดรูปนี้มันไม่มีอะไรอะไรมากนะครับ อ่าเขาเรียกอะไร action มันก็ดูแบบธรรมดา แต่ว่าออกมาดูสวย เพราะว่าสี <laughs> สีชมพู <laughs> นะครับที่ถุงเท้าก็ระบายสีดำไปเลย นะครับเว้นเว้นตรงขอบให้เป็นเงาเงานิดหน่อยนะครับโดนแสงนิดหน่อย นะครับ เดี๋ยวจะใช้สีชมพูเข้ามาตบเห็นไหมฮะ มาเข้ามากดลงให้มันอมอมชมพูนิดนึง ก็เก็บรองเท้าฮะ เก็บรองเท้าเสร็จก็เป็นอันเสร็จนะฮะเดี๋ยวเก็บเกียร์สีดำให้มันดูทึบๆขึ้นมาหน่อยนะฮะ เก็บช่วงนี้ช่วงไอ้ตรงเอวเขานิดหนึ่งตรงตรงหน้าอกนะ อ่าก็เสร็จแล้วแหละนะฮะไม่มีอะไรมากผมลบไอ้ที่ตัวเปื้อนๆออกนะฮะ อ่าก็คงจะต้องเซ็นรายชื่อนะครับอ่าทีนี้เป็นการเซ็นรายชื่อแล้ว อ่าโอเคก็เสร็จแล้วครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยเด้อนะครับ นะครับอ่าแล้วรอชมคลิปต่อไปเนาะก็สวัสดีครับ